<laughs> อะไรของคุณ <laughs> อะไร
ไม่มีอะไร สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อยู่กับผมนะครับ1417เอก วันนี้จะพาทุกคนมาหว่านแหครับทุกคน
ดู
ไปครับ
ดูน้ำก่อน
น้ำเต็มเลยแต่ว่า
ดู
โอ้ปลาขึ้นอยู่
เออ
ไป
ลง
ลุย โอ้ติดยาก ติดไม้ อันเบลอเลย
นี่นะมันอยู่ตรงนี้นี่
นี่ก็ติดยาก โอ้ปลาก็ติด ปลาก็มี
ออกแล้วไหมอ่ะ
ไม่รู้ออกไหม
ตัวใหญ่มากเลยอะ
ปลาตอง ปลาตองอยู่ตอนแรก
อะ ปลาตอง
ปลาตองสองตัว โอ้จริงๆได้สามตัวนู่นแหละเนี่ยอ๋อสามตัว
อยู่เหรอ
อยู่ยังอยู่
ทำดีๆสิคะลูก
อ้าวได้แล้วปลาตองสาม
โอ้
อุ้ยตัวใหญ่
ตัว
ใช้สวยด้วย
เลยอะ
เนี่ยเขาเรียกปลาตองของจริงปลาสามตัว
ตอง ตองจริงๆ
เออ
แล้วไม่มาช่วยอ้ายเลยเนาะ
พันกันหมดแล้วลุงตุ้งนั่ง
อีลังตังนุง
ลังตั้งลุงลุงตุ้งนั่ง
อีลังตังแตง
อุ้ย
อืมอืม อืม
<laughs> สวัสดีชัยนา
พันกัน
อย่า เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
โดดออกนี่เนาะ
อาเลยนะ
เลยนะโดดออกนะ
เอ้ยเหมือนมีไข่ด้วย
โอ้ตัวสวยด้วยนี่
เออจริงๆมันสี่ตัวไหมอ่ะเมื่อกี้เห็นเหมือน
ตัวใหญ่อะ
ออกไปตัวหนึ่งใช่ยังก็ไม่ใช่ปลาตองอีกแหละเดี๋ยว
ออกไปตัวหนึ่งเหรอ เอาย่าออก
ได้ลาบแล้ว
<laughs> สามตัวใส่ข้าวโพดเยอะ
ได้ลาบอยู่ นี่ไม้ก็สาหร่าย โอ้โหได้ปลาตองมาเลยครับพี่น้อง
ๆกี่ตัว
หนึ่งสอง
สองสามตัว
สามตัว โอ้ของแท้ของแท้
สวยมากเลยอ่ะ
ของแท้ของแท้
เฮ้ยเฮ้ยกระมังอ่ะ
สามตัว นี่
ของแท้ปลาตองตองจริงๆ
เดี๋ยว ของแท้ ตองจริงๆ
เออพอลาบแล้วนี่
ได้ลาบแล้ว
นี่ไม่รู้มีเยอะไหม
ไม่รู้อ่ะ
เก็บดูก่อน
ได้ลาบแล้วได้ลาบแล้วนี่ โอ้โห ปลาอยู่กับสาหร่าย
สวยสวย สวยสวย หาปลาไม่เจอนี่มีแต่อะไรก็ไม่รู้ดู
หนักหนัก
อายาสวยสวย
อันนี้ได้ปลานิลกับปลาตอง
ตัวใหญ่ไหม
ไม่เห็นมันขึ้นจุ๊บเลย
ตั้งแต่ปลานิลตรงนี้ก็มีนี่
สามตัวเลยรอบนี้ ไอเห็นมันขึ้นไงมันขึ้นอยู่ข้างบัวนั้น
อุ้ย
โอ้ยสวยสวยสวย
เออเห็นมันขึ้นอยู่ข้างบัวตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้ปลาตองทำไมตัวใหญ่จัง
ใช่
โอ้ปลานิลก็ไซส์สวยนี่
ตัวใหญ่ มันขึ้นจุ๊บทีเดียว
โอ้ว่าแล้วเห็นมันขึ้นอยู่
ใช่มันขึ้นไงเมื่อกี้เห็นมันขึ้นไง ก็เลยจัดเลย นั่น
มาเก็บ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 
โอ้
เก็บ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 ไม่เป็นทำไง
ไงจะลงน้ำแล้วนี่โอ้ยพนักงานเก็บปลาก็เนาะ
เขาไม่ได้มีหน้าที่จะเก็บปลา
มาทำไม
มาช่วย
โอ้ตัวนี้อันนี้โดนอะไรนี่
ช่วยกวน โดนยิงแน่เลย
เนาะ
เขาน่าจะยิงมันนะ
เหรอ โอ้พี่
ยิงแต่ว่าเฉียดเฉียดนะ นี่
โอ้เรามีปลาแบบเต็มเลย
ปลาแปบ <laughs> ปลาแล้วออกจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
เป็นฝูงเลยเนาะเต็มเลยนะ
เออจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเนาะ ปลามาแปบล้วนๆ
มีเหรอ
นี่
โอ้
นี่
ปลาขี้ขมด้วย
<laughs> ตายนั่นเต็มเลยปลากระจก โอ้ปลากระจก
เต็มเลย
ตายแล้ว แก่ไงเนี่ย <laughs> มันมาเล่นน้ำแน่เลยนี่
ตัวใหญ่ด้วยนะ
เนาะ
ปกติมันอยู่ที่อันนั้นไม่ใช่เหรอเกาะยอไม่ใช่เหรอ
ก็อยู่หมดนะ
ก็อยู่ทุกที่อะไรลูก
ตก ตกกับกุ้งนี่ได้ทุกครั้งเลย เฮ้ยแม่เปล่าตรงนี้ตัวหนึ่ง
หน่อไม้แน่เลย ว่าแล้ว
ไม่ใช่
ไม้เหรอ
นึกไว้แล้ว
ปลาโท
ว่าทำไมปลามันขึ้นเล่นแต่ตรงนี้ ดู
ปลาก็ออกหมดเลยปลาอะไรอ่ะ โอ้ตัวใหญ่
ปลาตอง โอ้
ปลาตะปลานิล
ปลานิลปลานิล <laughs> ว่าแล้วทำไมมันออกแต่ตรงนั้น โอ้ปลาตองไปซะแล้วคุณ
ปลาเหรอ ปลาตองก็มีเหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้ปลาตองตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ไหม
นี่
ปลาตองตัวใหญ่อยู่
ปลานิลตัวใหญ่อยู่นี่
ได้ปลานิลตัวหนึ่ง
ก็ยังดีอ่ะยังได้ปลานิล
โอ้ ได้มา ด้วยความยากลำบาก
จะหล่นแล้วนะ
เอา ปลามันจะเข้าเนาะยังไงมันก็เข้าเนาะ
อันนี้อย่างนี้เลยไหม จะเก็บหรือจะทิ้งเนี่ยนี่
อันนั้นปล่อยเลย
เก็บหรือทิ้ง
ปล่อยมัน
ก็ รู้ว่าหมูหรือจ่า
ถ้าเป็นหมูอะ
ถ้าเป็นหมูก็ยศน้อยกว่าจ่า
ตามจ่ามา เดี๋ยวหมูจะพาไปเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอไม้
มาแล้วมาแล้ว
ตอไม้ใช่ไหมมาแล้วมาแล้วนะ
ได้อะไร แวบๆขาวๆเห็นแวบๆขาวๆอะไรวะ
ว้าสองตัว
ว่าแล้ว
ตัวใหญ่ไหม
ปลาตอง
ปลาทู
บอกว่า ปลาทูอะดิ
ไม่ใช่ปลาตองไม่ใช่ปลาตองแล้ว
อันนี้ปลาทูนี่ บอกแล้วบอกแล้ว
เอาแสดงว่าพ่อมีโดนสองตัวเลย
บอกแล้วมีตัวเป็นโดน แห1417เอก นั้น
กลายเป็นตัวกากบาทเลย
มันออกง่ายจริงๆเนี่ย
กองกัน
เอาจับใส่เลย
เอาคิดว่าลูกจะจับ
จับไม่เป็นไม่กล้าจับกันลื่นด้วยเดี๋ยวกลัวทำหล่นอีก เดี๋ยวโดนว่าอีก
บอกแล้วมีตัวเป็นโดนมีตัวเป็น
อ่า
ไปเก็บ
โดน ลองดูตรงนี้นะ
เอาเลย
โอ้นั่นยังขึ้นอยู่นะ
เออ
ปลาตองนั่นน่ะขึ้นอยู่นั่นน่ะ
บ้วนแบบนั้น
เออ ถ้าเจอตอเจอไม้ก็เอาขึ้น
เชอรี่ตัวใหญ่อยู่ เอ๊ะ หอยเชอรี่นี่เห็นไหม
เออ
ตัวใหญ่อยู่
เดี๋ยว เจอไหมมีไหม
นั่นน่ะมีปลานิล
โอ้ปลาตองอีกนั้น ปลาตองเยอะว่ะ
เออ
ปลานิลทั้งปลาตองเลย
เอาไปลาบ
ได้ลาบเลยติดไม้เนี่ยมันไม่มีไม้เนี่ยจะได้เยอะอยู่นะปลาน่าจะติดดี
อ้าวเอาดิ
เขี่ยขึ้นมาเลย
จะโดนน้ำแล้ว
<laughs> ปรูดเลยนะทำไปแล้ว
มาดิ อุ้ยพ่อปลาตัวหนึ่งนี่ ติดอยู่
ติดเหรอ
ติด
ดิ้นไหม
ดิ้น
ยกขึ้นมาดูดิ โอ้ปลาเดี๋ยวปลาตองคุณ ปลาตองปลาตอง
พ่อ
โอ้เดี๋ยวพ่อจัดให้
จะหลุดแล้วนะเดี๋ยวมันจะหลุดแล้วนะ <laughs>
<laughs> แต่หลุดแล้ว
โอ้มันตายแล้ว
ไม่ตายไอตัวนู้นน่ะตัวลำนั้น
ตัวดำ
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
เห็นไอตัวนี้ใช่ไหม
เออ
อุ้ยแม่ตัวใหญ่ด้วย
เอาเลย ตัวไหนตัวใหญ่
จะได้ไหม เต็มบัวเลย
อุ้ยแม่ อุ้ยนี่
ปลาตอง
เยอะไหม
หมดแล้ว
3 ตัว 4 ตัวมั้ง
สามตัว
3-4 ตัวนี้
ปลาปัด
บอกแล้วยังไงมันก็ต้องอยู่ที่บัว
อุ้ย
อ๋อล่ะสี่ตัวโอ้ย
รอบนี้4 ตัว
ปลาที
4 ตัว โอเลย
ปลาโฟเลย
โอ้ปลาโพปลาทีอยู่เนาะ
<laughs>
ปลาทรียันสาม
ของแท้ของแท้
ของแท้ นี่ลาบล้วนๆ
ได้ลาบปลาตองแล้ว
มันจะกระเด็นออกไหมเนี่ย
บอกแล้วมันไม่อยู่ตรงนี้มันจะไปอยู่ตรงไหน มันหลบอยู่ตามบัวเนี่ย
ได้ ไม่มีบัวให้มันหลบแล้ว
สาหร่ายเยอะ สาหร่ายเต็มเลย
สาหร่ายเอลิบิเตอร์เนียน
โอ้เจอต่อแล้วมั้งเนี่ย
เจอตอหรือสาหร่าย
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้
อะไรอะ
ตอง
<laughs>
ได้ปลาตองมาอีกตัวหนึ่ง
เพราะปลาตองก็ได้เยอะแล้วนะเนาะ
เป็น10 กว่าแล้วมั้งตัวเนี้ย ฮะ
น่าว่า
10 กว่าแล้วเลยเนาะ แต่เจอแบบตึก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 
<laughs> ยากหน่อยอ่ะต้องรอให้น้ำลดก่อน น้ำมันเยอะ ติดต่ออีกดิ มีไหม ไม้เยอะจัง นั่นน่ะ ปลา
ปลาก็ได้ แหก็อยู่บนไม้
มีแต่ไม้
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เอาขึ้นมาจะไม่รู้ว่าขึ้นยังไงนะ สองตัวเหรอ
สองตัว
อ๋อเมื่อกี้เห็นตัวเดียวเอง
ปลาตอง
โอ้สวยสวยสวย
แหขาดหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ขาดมั้ง ขาดเหรอ
ดู ยังไม่หมดอีกเหรอตอนี่
เยอะจริงๆ เหนื่อยอ่ะ คนเก็บปลาเหนื่อย
ตายแล้ว
ได้ปลาไหม
ได้
นี่ไงได้ปลาตองสองตัว
ปลาตอง ปลาทูได้ปลาทู
เออไม่เรียกว่าปลาตองเลย โอ้ยเหนื่อย
โอ้
ใช้สวยด้วยเนี่ย
โหใสสวยเลย
โอ้ยเหนื่อย
ปลานิล
โอ้ปลาตองสองปลานิลหนึ่ง ไปแล้ว โอ้
ใช้สวยนะ
วนไปวนมาอยู่แถวนี้ก็ได้กินแล้วเนี่ย
เออ
Sorry พอดีตีกลองอยู่
กะละมังขั้นเทพ
ยังไง
มาแบบคว่ำมาเลย ง่ายไหมปลดปลาวิธีปลดปลาแบบง่ายๆ
ยังไง โว้ย <laughs> เต็มเลย
เห็นไหมง่ายไหมเขย่าเขย่าก็ออกแล้ว
ทำอะไร อะ เข่าอ่อนด้วยเหรอ
เข่าอ่อน
เออไม่มีแดงแล้ว
ตายตายตาย
ไม่ไหวไม่ไหว
เอาเชือกหาย
เอา
โอ้เข่าอ่อนเลยอ่ะ
ว่าไม่นานรอด
ตึกตักตึกตักตึกตัก ตึกตึกตักตักตึกตึกตักตัก มาไหม
สักตัว
ไม่มีสักตัว
เออนั่นแหละ ปลาไปหมดแล้วมั้ง
ปลานิล ได้ปลานิลตัวหนึ่ง
ก็ยังดี
ก็ยังดี
โอ้ยโอ้ย
กลมเหมือนจานดาวเทียมเลย
<laughs> กลมกิ๊บเลยฮะ
เรียบร้อย หมด
ปลาหมดละ
ปลาหมดแล้วครับทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน ไปครับ มาครับทุกคน นี่ปลาวันนี้ นี่ครับ ได้อยู่นะวันนี้ นี่ครับ โอ้ยว้าย
เว้ย
นี่ตัวใหญ่ๆเลย ปลาตองตัวใหญ่ๆเลยครับทุกคน นี่ครับ ปลานิลก็ใช้สวยเลย เผาเกลือครับ นี่ อะไรเนี่ย ตะเพียนใช่ไหม
ขี้เหมือนขี้ขมนะคะ
หรือเหมือนขี้ขมไม่รู้ นี่ครับทุกคน โอ้ เพียบเลย นี่ครับ โอ้ วันนี้หมานครับหมาน นี่ <laughs> ใสสวยใสสวย นี่ครับทุกคนนะ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ถ่ายรูปเดี๋ยว